เอ้า พี่หมึก ทำไมวันนี้ตื่นเช้าจังเลย
พี่ก็ต้องตื่นเช้าสิก็พี่ตั้งใจไปส่งมดนี่นะ ดูทำหน้า พี่รับรองนะว่าพี่ไม่ไปวุ่นวายหรอกพี่ก็แค่จะไปส่งเฉยๆ
สัญญานะว่าจะไม่ก่อเรื่องอ่ะ
สัญญาจ้ะ
ไปเร็วเลยสายแล้วเนี่ย
เชิญจ้ะน้องพี่
ดีๆนะ
ไป
ขอบคุณนะพี่หมึกรีบไปแล้วเดี๋ยวรถติด บาย
เดี๋ยว ยายมด ยายมด
ฮะ
นี่ แกลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเกือบลืมเลยอ่ะขอบคุณนะพี่หมึก
เป็นไรไปฮะเราทำไมลุกลี้ลุกลนชอบกลเนี่ย
เปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะก็แค่กลัวมาสายอ่ะ
ไม่อยากรู้ว่าเป็นครูโรงเรียนนี้เขาต้องให้มาเปิดประตูโรงเรียนด้วยนะ
ก็เมื่อวานมาสายไปแล้วจะให้วันนี้มาสายยังไงเล่าโหถ้าลำบากมากอ่ะ วันหลังไม่ต้องมาส่งก็ได้นะ
แหมพี่ก็แค่ถามเฉยๆไหมล่ะ เนี่ยหัวเรานะก็ยังไม่ได้ล้างทำไมขี้น้อยใจจังฮะ
อุ้ยอย่ายุ่ง ยุ่งผมยุ่งหมดแล้ว
เข้าไปได้แล้วเดี๋ยวเย็นนี้มารอที่เดิมนะ
เอ้ายังไม่ไปอีกรีบไปสิเดี๋ยวรถติด
เดี๋ยวไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็วบาย
อะไรกันเนี่ย มาเช้าขนาดนี้เป็นครูฝึกสอนหรือเป็นภารโรงกันแน่วะ
พี่หมึกนะพี่หมึก อายเขาจะตายอยู่แล้ว เป็นถึงครูสอนนักเรียนต้องให้พี่ชายมารับมาส่งอีก รู้ถึงไหนอายถึงนั่นจริง ขอโทษค่ะ
ทำไมอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับคุณบ่อยจัง เช็คดวงหน่อยนะ
แต่ดิฉันก็ไม่อยากให้มันเกิดนะคะ ฉันรีบอะค่ะกลัวจะสาย
ผมเห็นแล้วแหละ คุณให้แฟนมารับมาส่งก็ดีเหมือนกันนะ
แฟน นั่นไม่ใช่นะคะ นั่นพี่ชายฉัน ยิ้ม ยิ้มทำไมคะ
ไม่มีอะไรก็ พี่ชายก็พี่ชาย
อะไรของเขาเนี่ย ว้าย คุณชายคะ คุณชาย
รักเธอได้หรือเปล่า ให้ฉันกี่คะแนน อยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ yes I do.